สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูคุณครูเมย์หรือว่า Teacher เมย์คนเดิมค่ะเด็กๆคะเมื่อพบกับคุณครูนะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยค่ะและวิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะและวิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันสำคัญของไทยเหมือนเดิมนะคะวันสำคัญของไทยมีวันอะไรบ้างจากเมื่อวานที่เราเรียนกันไปนะคะก็คือวันแม่ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็มีเรื่องนะคะที่จะให้เด็กๆเรียนนะคะเป็นเรื่องวันพ่อสำคัญอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันพ่อจะตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะโอเคค่ะไปดูกันเลยค่ะ
誰かの声がする。
ค่ะเด็กๆคะวันพ่อของเรานะคะจะ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
อยู่ในวันที่ ห้าธันวาของทุกปีนะคะอีกครั้งนะคะเด็กๆวันพ่อแห่งชาตินะคะจะอยู่ในวันที่ห้าเดือนธันวาของทุกๆปีนะคะอย่างเช่นตามภาพแบบนี้เลยค่ะวันที่ห้านะคะเลขห้าเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็เป็นเดือนนี้วันนี้ของทุกปีเลยนะคะตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนเนาะเด็กๆคะนอกจากที่เราจะเรียนรู้นะคะว่าวันพ่อคือวันอะไรคุณครูก็มีดอกไม้ประจำวันพ่อค่ะเด็กๆเคยสงสัยไหมเอ่ยว่าทำไมดอกพุทธรักษาถึงเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อคะอ่าอาจจะยังมีบางคนไม่รู้นะคะพุทธรักษาเนี่ยมีความหมายก็คือแปลว่าพระพุทธเจ้านะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองแล้วก็ทำให้
誰かの声がする。
เราเนี่ยมีความสงบสุขร่มเย็นนะคะแล้วก็มีบางคนนะคะเชื่อว่าพุทธรักษาเนี่ยเป็นไม้มงคลที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะที่คอยปกป้องคุ้มครองรักษาให้เราเนี่ยรอดพ้นอันตรายนั่นเองการที่เรานะคะมอบดอกพุทธรักษาให้แก่คุณพ่อก็เปรียบเสมือนเรานะคะมีความเคารพบูชานะคะในตัวของคุณพ่อที่คอยช่วยดูแลและปกป้องครอบครัวของเรานั่นเองค่ะหลังจากที่เราเรียนรู้นะคะว่าวันพ่อในวันที่ห้าเดือนธันวานะคะของทุกปีและก็ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะคุณครูขอทบทวนอีกครั้งนะคะเด็กๆวันพ่อแห่งชาติจะเกิดขึ้นในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะคะและจากที่เด็กๆได้เห็นสีรูปเลยสีประจำวันพ่อของเรานะคะก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะสีเหลืองนะคะเป็นสีประจำวันพ่อนะคะเราจะเห็นได้ว่า
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。誰かの声がする。
เวลาที่วันที่ห้าธันวานะคะจะเห็นผู้คนใส่เสื้อสีเหลืองกันออกมาใช้จ่ายนะคะหรือว่าใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
ค่ะหลังจากนี้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีการเรียนรู้คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาติกันค่ะเด็กๆ ว่าวันพ่อแห่งชาตินะคะ ที่เราเรียนรู้ไปข้างต้นมีคำศัพท์น่ารู้ว่า มีคำศัพท์น่ารู้ว่าอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากคำแรกนะคะ วันพ่อเราก็ต้องมีคำศัพท์คำว่าคุณพ่อนะคะ ให้เด็กๆมาทบทวนกันนั่นเอง คุณพ่อนะคะจากรูปที่เด็กๆเห็นเลยนี่คุณพ่อกำลังอุ้มน้องเบบีตัวน้อยนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่าคุณพ่อก็คือ F A T H E R father แปลว่า คุณพ่อนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ F
誰かの声がする。
A T
誰かをずっと呼んでいる。
H E R
日の光が少しずつ空気を緩めて。
father แปลว่า พ่อค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คำนี้ก็คือ วันพ่อนั่นเอง วันพ่อภาษาอังกฤษว่า F A T H E R father D A Y day Father Day แปลว่า วันพ่อนั่นเองค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ F A T H E R Father D A Y Day Father Day แปลว่า วันพ่อค่ะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะ
誰かの声がする。
อันนี้ก็คือวันที่
誰かをずっと呼んでいる。
ห้านะคะวันพ่อก็คือเลขห้าอันนี้คุณครูจะสอนเป็นตัวเลขก่อนนะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
ก่อนที่จะสอนเป็นการอ่านแบบวันเนาะ การเขียนคำศัพท์แบบวันที่กับการเขียนคำศัพท์แบบตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นตัวเลขก่อนนะคะ ให้เด็กๆรู้จักตัวเลขเนาะ อันนี้ก็คือเลขห้านะคะ ตามที่เห็นเลยเลขห้า เลขห้าภาษาอังกฤษว่า F I V E five แปลว่า ห้า ค่ะ อีกครั้งนะคะ F I V E five แปลว่า ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเดือนนะคะ คุณพ่อจะมีวันพ่อในเดือน ธันวาคมนั่นเอง เดือนธันวานะคะ ภาษาอังกฤษว่า D E M ภาษาอังกฤษว่า D E C E M B E R December แปลว่า
誰かの声がする。
ธันวาคมนะคะ อีกครั้งค่ะ
誰かをずっと呼んでいる。
D E C E M B
日の 光が少しずつ空気を緩めて。
E R December แปลว่า เดือนธันวาคมค่ะ ต่อมานะคะเป็นดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ ดอกไม้ประจำวันพ่อของเราก็คือดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ ดอกพุทธรักษาดอกพุทธรักษานะคะ ภาษาอังกฤษว่า C A N N A Canna F L O W E R flower Canna flower อีกครั้งนะคะ C A N N A Canna F L O W E R flower Canna flower แปลว่า ดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะ และคำศัพท์คำต่อไปนะคะ เป็นคำสุดท้ายเกี่ยวกับวันพ่อในวันนี้นะคะ เด็กๆ สีประจำวันพ่อก็คือสี
誰かの声がする。
เหลืองนั่นเอง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
誰かをずっと呼んでいる。
Y E L L O W
日 の光が少し ずつ空気を緩めて。
yellow แปลว่าสีเหลืองนะคะ อีกครั้งค่ะ Y E L L O W yellow แปลว่า สีเหลืองนั่นเองค่ะ นี่ก็คือสีประจำวันพ่อนะคะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะเรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าวันพ่อมีคำศัพท์ต่างๆว่าอะไรบ้าง คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มนี้นะคะ นี่เป็นเด็กน้อยสองคนยิ้มแฉ่งอย่างนี้เลย ซึ่งแบบฝึกหัดของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ก็คือมีเลขสามกับเลขหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องวันพ่อสำคัญอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพวันพ่อนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเขียนตามรอยปะกันนะคะเด็กๆคุณครูก็มีคำศัพท์ให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
เป็นภาษาไทยที่เราจะเขียนตามรอยปะกันนะคะ เด็กๆสะกดตามได้เลยค่ะ วอ แม่หันอากาศ นอ วัน พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ วัน พ่อ อีกครั้งนะคะ วอ แม่หันอากาศ นอ วัน พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ วันพ่อ โอเคค่ะ นี่ก็คือคำว่าวันพ่อนะคะ เด็กๆสามารถเขียนตามเส้นรอยปะได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะลูก ค่อยๆเขียนตามเส้นเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือของเราให้มีการพัฒนาที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไประบายสีกัน วันพ่อของเรานะคะ ให้เด็กๆทบทวนพร้อมกันตรงกับวันที่ ห้า นะคะ เดือนธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ
誰かの声がする。
เด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนนะคะแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อ
誰かをずっと呼んでいる。
ก่อนจะถึงวันพ่อเราเราก็ต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อในทุกๆวันนะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you next time นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ